เตรียมโอนเงินให้ผู้สูงอายุในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนที่จะได้รับเงินจะต้องผ่าน เจ็ด ข้อนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านจะมีวิธีการแก้ไหม ดูคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันเนี่ยใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทำคลิปบอกมาหลายคลิปแล้วนะว่าในเดือนกันยายนเนี่ยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เตรียมตัวรับเงินกันได้เลย ซึ่งเป็นเงินสดเข้าบัญชีแล้วกดออกมาใช้ได้ทันทีสูงสุด แปดร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินสงเคราะห์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในโครงการสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ เดือนละหนึ่งร้อยนะคะ ให้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนกันยายน แปด เดือน แปดร้อย นะคะ รวบรวมมาโอนทีเดียวในเดือนกันยายนนี้นะคะ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนี่นะคะ ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินนี้ก็ต้องผ่านทั้ง เจ็ด ข้อนี้นะคะ มีบางข้อที่สามารถแก้ไขได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกันเลยข้อแรกนะคะ ผู้สูงอายุจะต้องมีสัญชาติไทยแล้วก็อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ข้อสองนะคะ จะต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดณปัจจุบันนะคะ ใครที่สอบถามเข้ามาว่าเคยมีสิทธิ์บัตรเก่าได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ล่าสุดณตอนนี้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน มีสถานะใช้งานอยู่เป็นปัจจุบันนะคะ ข้อที่สามนะคะ ได้มีการผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเรียบร้อยแล้ว และอย่างน้อยนะคะ จะต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนถึงรอบวันโอนอย่างน้อย สาม วันค่ะ จึงจะได้รับเงินทันในรอบแรกนี้นะคะ ใครยังไม่มีไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยค่ะ ของธนาคารไหนก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มีบัญชีแล้ว มีพร้อมเพย์แล้ว บัญชีนั้นจะต้องใช้งานได้ด้วยนะคะ บัญชีต้องไม่ถูกปิด หรือว่าถูกยกเลิกไปแล้ว ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะ เปิดบัญชีไว้ แต่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ทางธนาคารก็อาจจะดำเนินการปิดบัญชีของผู้สูงอายุไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตรวจเช็คกันนะคะ บัญชีที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้ยังคงใช้งานได้อยู่หรือไม่ ข้อห้านะคะ ก็จะต้องเกิดในช่วงวันที่เขากำหนดด้วย ซึ่งผู้ได้รับสิทธินั้นก็จะต้องเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ ใครที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยแปด ไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะมีการโอนตามรอบวันเดือนปีเกิด ข้อหกนะคะ ในการโอนเงินในครั้งนี้เขามีรอบการโอนเงินด้วยค่ะ วันที่ สิบหก กันยายนนะคะ จะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ใครอยู่ในรอบแรกพิมพ์รอบแรกมาหน่อยนะคะ รอบที่สองค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง ใครอยู่ในรอบที่สอง พิมพ์รอบสองไว้เลยค่ะ และรอบที่สามนะคะ จะโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสาม จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพัน ห้าร้อยแปด ใครอยู่กลุ่มสาม พิมพ์กลุ่มสามรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมาทำคลิปแจ้งเตือนให้ในแต่ละวัน ข้อเจ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีบัญชีเงินฝาก และผู้สูงอายุท่านนั้นนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้พิการ หรือไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีได้แล้ว ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้แล้ว สามารถรับเงินผ่านบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นได้เลยนะคะ วิธีการที่จะขอรับเงินผ่านบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น สามารถติดต่อขอแบบฟอร์ม แล้วก็ยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดได้เลยค่ะครบทั้ง เจ็ด ข้อนี้เตรียมรับเงินได้เลยนะคะทุกคน ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ